ก่อนที่โลกของเราจะเข้าสู่สังคมโซเชียลแบบในทุกวันนี้ครับ เรื่องเล่าปากต่อปากในสมัยก่อนนั้นถูกกล่าวขานกันในฐานะของตำนานเมืองหรือว่า Urban Legend มีหลาย ๆ เรื่องครับที่ถูกเล่าต่อกันมาจนกลายเป็นตำนานท้องถิ่น และมันก็ได้แพร่กระจายสู่โลกภายนอก
และเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาสู่ในชีวิตมนุษย์ Urban Legend ใน generation ใหม่ ถูกเรียกชื่อแตกต่างกันออกไป หลายคนรู้จักมันในฐานะของ Creepypasta เรื่องสยองขวัญตำนานใหม่ของคนรุ่นใหม่ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการจัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวประจำสัปดาห์ รายการ Scary Top List และวันนี้ผมนิกกี้ครับ
และหนูดีค่ะ เรามาเป็น host พาทุกคนไปเคาน์ดาวน์กับ สิบ อันดับ Creepypasta ในทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ
หลายคนคงจะรู้จัก Creepypasta กันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมามี Creepypasta เกิดขึ้นมามากมาย แทบนับไม่ถ้วนครับ แต่ว่ามีจำนวนไม่มากนักที่โด่งดังจนคนทั้งโลกรู้จัก
ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ แล้วไปเริ่มต้นเคาน์ดาวน์ด้วยกันเลยค่ะ
เริ่มต้นการเคาน์ดาวน์กันที่อันดับ สิบ ครับ กับ Jeff the Killer เด็กหนุ่มฆาตกรต่อเนื่องในซีรีส์ Creepypasta ที่น่าสยดสยอง เรื่องราวของเขานั้นน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ ไม่แพ้ความโหดซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเอง ตั้งแต่ที่ถูกพวกอันธพาลทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉม แต่ก็เป็นที่น่าแปลกครับที่สาวๆหลายๆคนเนี่ยพากันคลั่งไคล้ในความมีเสน่ห์ที่แปลกประหลาดแล้วก็ความโหดของเขาครับ Jeff The Killer มีปากที่ฉีกกว้างแล้วก็ดวงตาที่ไม่สามารถหลับตาได้ เขามีเสน่ห์ที่เกินต้านครับ แม้กระทั่งตัวเขาเองยังบอกว่าเขาชอบใบหน้าของเขามากครับ ซึ่ง Jeff The Killer นั้นเป็นอีกหนึ่ง Creepypasta ในจักรวาลเดียวกันกับ Slender Man แล้วก็ Jane the Killer และเขาก็ถูกสร้างขึ้นโดยศิลปินที่มีชื่อว่าเซซัว เออ ถ้านี่ออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เป็นที่น่าเสียดายครับที่เราไม่ทราบวันเวลาที่แน่นอนที่เรื่องราวของเขานั้นถูกเผยแพร่ แต่เร็วที่สุดเท่าที่เราจะสามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งในวันนั้นเป็นวันที่โลกทั้งโลกนั้นได้รู้จักกับเด็กหนุ่มนักฆ่าต่อเนื่องอายุ สิบสาม ปีที่มีชื่อว่าเจฟ เดอะ คิลเลอร์ ครับ
อันดับ เก้า Slender Man ย้อนกลับไปวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันเก้า อีริก นัสเซน ให้กำเนิดตำนานสยองขวัญบนโลกอินเทอร์เน็ต กลายเป็นตำนานหลอนยุคใหม่ ชายไร้หน้าตัวสูงในสูทชุดรัดรูป ดูน่าสยอง เขาคือ Slender Man ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเกิดมาจากการตกแต่งภาพถ่ายที่ดูน่าขนลุก แต่ภาพลักษณ์ที่ชวนให้คนดูนั้นดูแล้วเสียวสันหลัง ทำให้ Slender Man นั้นโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากภาพเพียงภาพเดียวในฟอรัมบนอินเทอร์เน็ต ที่มีชื่อว่า Something Awful ก็กลายเป็นว่าทั่วทางด้านมืดของโลกโซเชียล จะมีรูปร่างของเขานั้นซ่อนอยู่ เขาเปรียบเสมือนฝันร้ายในโลกออนไลน์ ที่ลักพาตัวเด็กๆ หรือคนที่หมกมุ่น หรือคนที่เชื่อว่าเขามีอยู่จริง เพราะฉะนั้นหนูดีคนนึงละค่ะ ที่จะไม่ยอมเชื่อเด็ดขาดว่า Slender Man อ่ะมีตัวตนจริงๆอยู่บนโลกนี้ค่ะ
ถัดมาที่อันดับ แปด ครับ Smile Dog สัตว์ที่โหดร้ายที่สุดที่สามารถพาคุณไปสู่ขุมนรกได้ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานั้นมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือ Smile Dog ตลอดระยะเวลาหลายปีครับที่มันแพร่กระจายความกลัวไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ต และถ้าหากคุณพิมพ์คำว่า Smile Dog ลงไปใน Google คุณก็จะพบกับภาพโพลารอยด์ที่ดูไม่ชัดเจนของสุนัขตัวหนึ่งที่เป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่กำลังยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ชวนขนลุกครับ ตามตำนานนั้นได้เล่าเอาไว้ว่ามีนักศึกษาสาวคนหนึ่งต้องฆ่าตัวตายหลังจากที่ได้ดูรูปของ Smile Dog และเมื่อภาพนี้กระจายออกไปครับ หลายคนก็อ้างว่าภาพนี้เนี่ยทำให้เกิดโรคลมชัก และถ้าดูดีๆครับ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีภาพของใบหน้าปีศาจอีกภาพหนึ่งนั้นซ่อนอยู่ในภาพนี้ ซึ่งนิกไม่แนะนำว่าให้ทุกคนจ้องมองภาพนี้นานๆครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ฝันร้ายได้ นิกเตือนแล้วนะครับ
อันดับ เจ็ด Sonic exe หลายคนเคยเล่นเกมในตำนานเกมนี้ค่ะ เพราะมันไม่ใช่ตำนานที่บอกกันแค่ปากต่อปาก แต่มันเป็นตำนานที่ถูกทำให้มีจริงขึ้นมาค่ะ Sonic exe เป็นเกมที่ถูกเล่าว่าเป็นเวอร์ชั่นลึกลับของ Sonic ในตำนานคนที่เล่นเกมแปลกประหลาดเกมนี้ จะต้องพบกับ Sonic ที่น่าสยดสยอง และมันจะทำอะไรที่โหดร้ายกับผู้ที่เล่นเกม เรื่องของ Sonic ถูกเล่าต่อกันมานานแล้ว แต่มันไม่เคยหายไปจากวงการ Creepypasta เลยค่ะ พอๆกับความเท่และความเป็นพระเอกของ Sonic ตัวจริง ที่พวกเราต้องยอมรับว่าเขาคือพระเอกตลอดกาลของใครหลายๆคนจริงๆค่ะ
เราไปต่อกันที่อันดับ หก ครับ กับเรื่องราวที่ใครหลายคนต้องรู้จักกันดีครับ กับ Suicide Mouse กับคลิปวิดีโอที่ถูกเคลมว่าสยองขวัญที่สุดของคุณปู่ Nickymouth วิดีโอนี้เป็นภาพขาวดำครับ ซึ่งมันเริ่มต้นจาก Nickymouth นั้นเดินอยู่บนถนน โดยที่เขาก็ไม่พูดอะไรครับ แต่ว่าฉากหลังนั้นก็คือตึกที่มีความบิดเบี้ยวแบบผิดปกติ ซึ่งมันก็ดูชวนขนลุกมากๆครับ ซึ่ง Nickymouth นั้นเขาก็ไม่ทำอะไรเลยครับ นอกจากการเดินที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วภาพมันก็ตัดไปครับ หลังจากนั้นเขากลับมาอีกครั้งพร้อมกับใบหน้าของ Nickymouth ที่เปลี่ยนไป เขายิ้มด้วยรอยยิ้มที่เลือดเย็นครับ พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่เป็นเสียง background ที่สยองขวัญมากๆครับ ตามตำนานว่ากันว่าไม่มีใครที่สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบ เพราะว่าเมื่อดูไปสักพักหนึ่งเนี่ย คนที่ดูคลิปนี้ก็จะไม่อยากอยู่บนโลกนี้ต่อไปครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ Suicide Mouse เวอร์ชันจริงถูกลบออกจากโลกอินเทอร์เน็ต นั่นหมายความว่าที่เราเห็นทุกวันนี้มันไม่ใช่เวอร์ชันจริงครับ
อันดับที่ ห้า Annabelle Doll ตุ๊กตาตัวนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์สิ่งลี้ลับของตระกูลวอร์เรน จากเรื่องเล่าของนักเรียนพยาบาลที่ได้รับตุ๊กตาตัวนี้เป็นของขวัญ และเกิดเหตุการณ์ประหลาดกับการขยับได้ของตุ๊กตาอยู่หลายๆครั้ง ซึ่งคนทรงก็ระบุว่าตุ๊กตาตัวนี้มีผีเด็กสิงอยู่จริงๆ ตอนแรกพวกเธออยากจะเก็บตุ๊กตานี้ไว้ด้วยความน่ารักและความน่าเอ็นดูของมัน แต่เหตุการณ์ความเฮี้ยนที่มันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้พวกเธอตัดสินใจส่งไปให้ครอบครัววอร์เรนดูแลต่อ ซึ่งตุ๊กตาแอนนาเบลตัวนี้ถูกเก็บไว้ในตู้กระจก ล็อกกุญแจ มีไม้กางเขนอยู่ด้านบน แต่ก็มีบางเสียงที่มองเรื่องนี้ว่าเป็นเพียงการเล่าตำนานในช่วงฮาโลวีนให้ดูน่าสนใจมากขึ้น หรือเป็นการทำเรื่องเล่าให้กับของที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นั้น อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่า ตุ๊กตาแอนนาเบลนั้นเฮี้ยนจริงๆ หรือว่าเป็นแค่เพียงเรื่องเล่าโปรโมทพิพิธภัณฑ์เท่านั้น เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ
มาที่อันดับ สี่ ครับ กับ Russian Sleep Experiment เรื่องราวการทดลองที่แปลกประหลาดและเป็นที่กล่าวขวัญมากที่สุดของรัสเซียกับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ที่เขาได้ไปนำตัวนักโทษ ห้า คนมาขังไว้ในห้องขังที่ถูกออกแบบมาพิเศษทำให้นักโทษเหล่านั้นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ง่วงนอน ซึ่งการทดลองแปลกประหลาดนี้มีข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คืออิสรภาพของนักโทษครับ พวกเขาจะได้รับอิสรภาพถ้าหากว่าอดนอนได้ถึง สามสิบ วัน หลังจากการทดลองผ่านไปเพียง ห้า วันนั้นพวกเขาก็มีอาการหวาดระแวงครับ แล้วก็ไม่พูดคุยกันเหมือนปกติ พอเข้าวันที่ เก้า ครับ ก็เริ่มมีการกรีดร้องแล้วก็ฉีกกระดาษมาแปะที่กระจก ซึ่งนั่นเป็นเพียงช่องทางเดียวในการสังเกตการของนักวิจัยครับ หลังจากเสียงกรีดร้องที่น่าสะพรึงกลัวนั้นสงบลงนักวิจัยได้พูดผ่านลำโพงว่าพวกเขากำลังจะเข้าไป แต่ว่ากลับได้รับการปฏิเสธกลับมา หลังจากนั้นผ่านไป สิบห้า วันครับ ทีมนักวิจัยได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปในห้องทดลองนั้น เมื่อพวกเขาเปิดห้องก็ต้องพบกับภาพที่น่าสยดสยองแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยช็อกครับ เนื่องจากมีนักโทษคนหนึ่งที่ถูกฆ่าแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็พากันได้รับบาดเจ็บครับแต่ที่สำคัญนั่นก็คือพวกเขาพากันหวาดกลัวที่จะต้องกลับไปนอนอีกครั้งหนึ่ง เหล่านักโทษนั้นอาละวาดอย่างหนักครับ จนกระทั่งเกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้นและว่ากันว่าทีมนักวิจัยนั้นถูกฆ่าจนหมดครับ
อันดับ สาม โรเบิร์ต เดอะดอล ตุ๊กตาอาถรรพ์ที่ใครเห็นก็ต้องพากันขอโทษอย่างไม่มีเหตุผล ตุ๊กตาตัวนี้มีอยู่จริง และปัจจุบันมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในคีเวสต์ฟลอริดา มันเคยเป็นสมบัติของยูจีน โรเบิร์ต ออตโต ซึ่งเขาได้รับจากคุณปู่ในฐานะของขวัญวันเกิด ความผูกพันระหว่างโรเบิร์ต ยูจิน และโรเบิร์ตตุ๊กตาที่มีชื่อเดียวกัน ทำให้เกิดตำนานอาถรรพ์ ส่งผลให้โรเบิร์ต เดอะดอล ขึ้นชื่อว่าเป็นตุ๊กตาที่สยองขวัญที่สุดในโลก หลังจากที่มันถูกเจ้าของใหม่บริจาคให้พิพิธภัณฑ์ ตำนานหลอนนี่เกิดจากช่างถ่ายภาพคนหนึ่งมาถ่ายรูปโรเบิร์ตโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต เขาพบว่าเมื่อเขากลับไปไฟล์รูปภาพที่ถ่ายโรเบิร์ตทั้งหมดหายไป และเขาได้ยินเสียงแปลกๆ และเกิดเรื่องโชคร้ายกับเขาหลังจากนั้นเป็นต้นมา นั่นทำให้หลายคนคิดว่าเมื่อเห็นรูปโรเบิร์ตแล้วต้องขอโทษ ทั้งๆที่อันที่จริงแล้วถ้าคำสาปนั้นน่ะมีอยู่จริง มันต้องเกิดขึ้นแค่กับคนที่ถ่ายรูปโรเบิร์ตเท่านั้น ยังไงก็แล้วแต่ ขอโทษนะโรเบิร์ต
อันดับ สอง เป็นเรื่องที่หลายคนชื่นชอบครับกับ SCP Foundation องค์กร SCP ที่หลายๆคนพากันถกเถียงว่ามันมีจริงหรือเปล่า หลายคนเนี่ยบอกว่ามันเป็นเพียงแค่นิยายครับ แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าบางเรื่องนั้นถูกเขียนขึ้นมาจากเรื่องจริง อย่างที่รู้กันครับ ตามตำนานนั้นบอกว่า SCP Foundation ย่อมาจาก Secure Contain แล้วก็ Protect องค์กรนี้อยู่ในความดูแลของสหประชาชาติ และพวกเขามีหน้าที่ในการดูแลแล้วก็จัดการสิ่งผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นในจักรวาล ถ้าหากว่ามันส่งผลต่อมวลมนุษยชาติครับ ด้วยพันธกิจที่ยิ่งใหญ่นี้มันจึงไปเกี่ยวข้องแล้วก็ถูกเติมเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่โหดร้ายน่ากลัวแล้วก็วัตถุที่ผิดปกติ รวมถึงปรากฏการณ์ต่างๆที่ เกินจินตนาการของมนุษย์ทั่วไป แต่ไม่เกินความสามารถของนักเขียนออนไลน์ครับ เรื่องราวของ SCP Foundation นั้นเกิดขึ้นมาจากภาพถ่ายเพียงแค่ภาพเดียวครับ ที่มีคนชื่นชอบ แล้วก็นำมันไปเขียนเป็นเรื่องราวต่อยอด จนกลายเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่มีคนติดตามอ่านกันอย่างสนุกสนานครับ
มากันที่อันดับหนึ่งนะคะ Siren Head เปรตที่มีหัวเป็นลำโพง รูปร่างสูงใหญ่ แขนขาแห้งและแบนราบ มันล่าเหยื่อด้วยการส่งเสียงหลอน ให้เหยื่อที่ได้ยินนั้นเสียสติ มันจะเข้ามาสังหารและจับกิน และเหยื่อที่เรากำลังพูดถึงนั้นคือมนุษย์นี่เองอะค่ะ เรื่องราวของเปรตตัวนี้นั้นถูกค้นพบในอเมริกา จากการออกเดินทางเที่ยวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขานั้นพบพื้นที่สวยงามน่าถ่ายรูป และพื้นที่โล่งที่พวกเขาไปนั้นเหมือนจุดที่ไว้ฝังศพ สักพักพวกเขาเห็นเสาไฟฟ้าที่เหมือนมีลำโพงอยู่ด้านบน มองมองดูแล้วมันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนมันมีแขนและมีขา แต่ว่าเจ้าเสานั้นน่ะไม่มีการขยับหรือการส่งเสียงใดๆ พวกเขาเลยเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆ โดยความคิดที่ว่าน่าจะเป็นศิลปะของคนที่สร้างไว้ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับสองสามีภรรยา พวกเขาได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้แต่กล้องที่ตกอยู่บนพื้น และมีคนได้พบเจอรูปที่พวกเขาได้ถ่ายไว้ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อันดับ Creepypasta แห่งทศวรรษ ไม่แน่ใจว่าทั้ง สิบ อันดับนี้ตรงกับใจน้องๆบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่านิกแล้วก็หนูดีเนี่ยเล่าอะไรที่มันตกหล่นแล้วก็ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยครับ
และถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวลึกลับสยองขวัญแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nickymouth ไว้นะคะ และย้อนกลับไปดู Scary Top List ได้อีกทั้ง สามสิบเก้า คลิปเผื่อว่าพลาดหัวข้อไหนๆไป จะได้ดูให้ครบและรับความหลอนกันให้จุใจกันไปเลยค่ะ
และพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Scary Top List ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ